เฮ้ยรู้สับ วันนี้วันนี้กับ
อุ้ยโอ้โห
เช้านี้กับข้าวบานเชียว
ได้
บาน
เฮ้ย
บาน
บานบานนี่คือเยอะใช่ไหม เฮ้ย
บานอะไรกันแน่ครับ
อ่ะนี่ป้าหนอมมานั่ง
กุ้งตัว
เชิญเลย อ่ะพ่อเร็ว
นะ
พ่อทำอะไร
ยิ่งตัวน้ำเตี้ย
เอ๊ะเอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย ผมก็นั่งไม่ได้มันเตี้ย เนี่ย อุ้ย
ขนมจีนก็มีนะ
อ่ะ
ขนมจีนอีก
อ๋อน้ำพริกเพิ่งตามมา
ที่กำลังตาม
ทำไมอ่ะ
เสียชื่อคนโคราชแล้วล่ะคุย
เอาแล้วเมื่อวาน
อันนี้อันนี้วันนี้กุ๊กมาจากโคราชใช่ไหม
โอ้อวดนะว่าแม่พิมพ์มาตำน้ำพริกส้มมะขามอร่อยน่าดูเลยกุ๊กจากโคราช
นะ อ่า
ถ้ากุ๊กเขานะ
มาเถอะมาเถอะ
ฝีมือ ฝีมืออยู่โคราชแล้วมั้ง
อันนี้อันนี้ก็ เขาเรียกผักผักอะไรนะผักไอ
สโหน
อันนี้สโหน่นะผัดสโหน่จิ้มน้ำพริก มีผัดสโหน่จิ้มน้ำพริก ผัด ถั่ว แตงกวา
ต้มเขือ
อันนี้ก็แกงบวบ แกงแกงบวบใส่ไข่นะ
ผัด
ปลอดสารหมดเลยเป็นของที่มาจากสวนอันนี้ อันนี้เมนูดิเมนูเด็ด ปลาตะเพียน ปลาร้า ใช่ไหม
ครอบครัว
ปลาข้าวคั่วทำด้วยปลาตะเพียนที่บ่อนะ อ่าเป็นปลาดิบ ที่บ่อทอด
เนี่ยพริกกับพริกก้อนนะเนี่ยพริกกับพริกเองหมด
อันนี้อันนี้อาหารเหลือเมื่อคืนนี้มาจากบางแสน
นี่ไงนะ
อันนี้ใหม่ๆน้ำพริก อ่าน้ำพริก น้ำพริกมะขาม
แล้วพ่อ
อ่าน้ำพริกมะขามสูตรชลบุรี
อ่าอ่าพ่ออายุจะแปดสิบแล้วยังแข็งแรงเลยบอกกินผักสาม
แต่คนโคราช นะ เออ เนี่ยเนี่ยพ่อ
ปลาสามสิบ
พ่ออายุจะแปดสิบแล้วเนี่ยยังไม่ถึงนะพ่อเนาะเจ็ดสิบห้าเนาะ
จะถึงแล้ว
แปดแปดเจ็ดแปด
เท่าไหร่
เจ็ดแปดแล้ว
แล้ว
โอ้โหเจ็ดแปดยังเปี้ยอยู่เลยเดินแบบเปี้ยอยู่เลย
หารุ่นหารุ่นเดียวมาวิ่งแข่งกัน
<laughs> เนี่ยอย่าง
มารุ่นเดียวนะมา
ทุกอย่างทำเองปลูกเองเนาะ อ่า